สวัสดีน้องสาว <laughs> สวัสดีแก้ว ตอนนี้ก็ เอ่อ สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดตามคอมพิวเตอร์พี่ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบสอง ก็ สุขสันต์วันเกิดนะ จืด เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน อ้าว หนึ่ง สอง สาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ อธิษฐานก่อน เราค่อยเป่า นับ หนึ่ง สอง สาม ยัง เอาใหม่ พี่ลืม <laughs> ก็ ยังไงดีอ่ะ ก็แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแม่ พอดีอัดวิดีโอ ให้น้องอยู่ วันเกิดน้อง แป๊บหนึ่งจ้ะ อ่ะ เรียบร้อย พอดีแม่เรียก ก็ขอให้มีความสุขมากๆ เนาะ แล้วก็ขอให้แบบ เรียนเก่งๆ ไม่หลุดทุนนะ <laughs> ก็ตั้งแต่รู้จักแก้วมาก็แบบได้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้หลายๆคนถูกปะ อันนี้ก็ พี่ก็ไม่ได้สามารถจะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดเรา ที่ชุมพรได้ก็เอาจากที่นี่ไปชุมพรแล้วกันเนาะ <laughs> ก็รู้สึกดีก็แบบเออมีน้องเข้ามาช่วยเยอะดีแล้วแบบเออก็แก้วก็เป็นคนที่แบบช่วยตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเจอกันที่ทุนประกายเพชรก็ไป persuade เพื่อนมาไปแบบชวนเพื่อนเข้ามาอะไรอย่างงี้ก็เออก็น่ารักดีแล้วทุกครั้งที่แบบแก้วได้ เอ่อทุกครั้งที่มีวันเกิดเพื่อนแก้วจะแบบเฮ้ยพี่วิบอย่างงู้นอย่างงี้เอ้ยไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็วันเกิดก้องวันเกิดแบบ พี่กระเด้แก้วก็ไปช่วยพี่ <laughs> ดีใจ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ยังไง ขอให้แก้วมีความสุขมากๆเรียนเก่งๆสวยๆเนาะ แล้วก็โตขึ้น จะเป็นผู้สอบบัญชีตรวจสอบบัญชี ก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะจ๊ะ ขอให้อยู่ไอเซกอย่างมีความสุข แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รู้จักน้องคนนี้ อ่ะ อธิษฐานด้วยตัวเองก่อน นับหนึ่ง สอง สาม แล้วเป่า โอเคป่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค <laughs> มีความสุขมากๆจ้ะ บ๊ายบาย แล้วแป๊บนึง เราเจอกันวันที่สี่ถึงวันที่หกมกราคมไปเที่ยวกันเนาะ รีบๆกลับมา โอเค อีอีบ๊ายบาย